สวัสดีครับทุกคนผมอาจารย์พี่หมีไลฟ์โค้ดจากวิทยาลัยนวัตกรรมดิจิทัลเทคโนโลยีมรังสิตนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมไม่ได้จะมาไลฟ์โค้ดหรือเขียนโค้ดนะ แต่จะมาขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามทุกช่องทางของหมีไลฟ์โค้ดนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok ไอ จี และอื่นๆนะ โดยเฉพาะ YouTube และ Facebook นะครับที่มีผู้ติดตามเนี่ยมากกว่า สิบเค แล้วสำหรับช่อง YouTube หมีไลฟ์โค้ดนะครับผมขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่ทั้งติดตามแล้วก็เป็น member ของช่องนะครับ ผมเลยจะขอส่งนะครับหมอนนี้นะครับสำหรับคนที่เป็น member ของช่องนะครับมากกว่าหรือเท่ากับ ห้า เดือนนะ เพียงแค่คุณนะครับทักแชทมาที่เพจ Facebook หมีไลฟ์โค้ดนะ แล้วก็แนบหลักฐานการเป็น member ช่องนะครับ พร้อมกับที่อยู่นะ ผมจะส่งหมอนหมีไลฟ์โค้ดนะครับส่งตรงถึงบ้านคุณเลยสำหรับคนที่ไม่ได้เป็น member ของช่อง YouTube หมีไลฟ์โค้ดนะ ก็สามารถลุ้นรับหมอนได้เหมือนกัน เพียงแค่คุณเข้าไปที่เพจ Facebook หมีไลฟ์โค้ดนะครับ แชร์คอนเทนต์อะไรก็ได้ครับ พร้อมกับแนบแฮชแท็กนะครับหมีไลฟ์โค้ด สิบเค นะครับ แชร์ได้วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ถึงวันที่ ห้า มกราคม สุ่มผู้โชคดีในวันถัดไปนะครับ แล้วก็ประกาศผลเลยนะ สุดท้ายนี้นะครับ อาจารย์พี่หมีก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง ตั้งใจทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะ พบกันใหม่ปีหน้า Merry Christmas and Happy New Year ครับ